แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวเกษตรแพร่ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การผลิตพริกในอำเภอหนองม่วงไข่ แนะเกษตรกรรายเดี่ยวเข้ารวมกลุ่มแปลงใหญ่จะขายได้ราคาดีค่ะ เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2567 ที่แปลงพริกหมู่ที่ 4 ตำบลหนองม่วงไข่ อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ นางสาวอัญชลี ปัญญากวาว เกษตรจังหวัดแพร่เปิดเผยว่า จากที่มีการสื่อสารข่าวประเด็นเกษตรกรปลูกพริกในอำเภอหนองม่วงไข่เดือดร้อนจากน้ำท่วม และพริกราคาตกต่ำ สำนักงานเกษตรจังหวัดแพร่ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การผลิตพริกในอำเภอหนองม่วงไข่ พบว่าอำเภอหนองม่วงไข่มีพื้นที่เพาะปลูกพริกจำนวน 537 ไร่ ซึ่งเป็นแหล่งพื้นที่ที่มีการปลูกพริกแหล่งใหญ่ของจังหวัดแพร่ โดยได้สอบถามเกษตรกรที่ให้สัมภาษณ์รายดังกล่าว พบว่าได้ทำการปลูกพริกพันธุ์หยกสยามในพื้นที่จำนวน 2 ไร่ 2 งาน ร่วมกับครอบครัว เริ่มวางแผนเพาะปลูกพริกตั้งแต่เดือนกันยายนถึงพฤศจิกายนปี 67 อายุ 3 วัน ขณะนี้ยังไม่ให้ผลผลิต โดยคาดว่าจะเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตพริกรอบแรกในช่วงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ สำหรับราคาพริกที่เกษตรกรได้ให้สัมภาษณ์นั้น เป็นราคาที่ทราบมาจากจุดรับซื้อในพื้นที่ ปัจจุบันมีการเปิดจุดรับซื้อพริกเขียวในราคากิโลกรัมละ 18-21 บาท ซึ่งเป็นราคาปกติ ณ จุดรับซื้อ โดยเกษตรกรได้กล่าวว่า ปีนี้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม เนื่องจากเป็นพื้นที่ลุ่มใกล้แม่น้ำยม ซึ่งมีความเสี่ยงหากปริมาณน้ำยมมีมากและล้นตลิ่ง อีกทั้งไม่ได้แจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรปลูกพริกไว้ เมื่อเกิดน้ำท่วม จึงไม่เข้าหลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินตามระเบียบของราชการ ทั้งนี้เกษตรกรได้แจ้งข้อมูลอุปกรณ์ประกอบอาชีพที่ได้รับความเสียหายไว้กับเทศบาลตำบลหนองม่วงไข่ เพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือตามระเบียบที่เกี่ยวข้องค่ะ โดยเกษตรจังหวัดแพร่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า สถานการณ์การผลิตพริกของจังหวัดแพร่ในรอบการเพาะปลูกปี 67-68 จังหวัดแพร่มีพื้นที่เพาะปลูกพริกทั้งหมด 1,092.63 ไร่ ในพื้นที่ 3 อำเภอ มีพื้นที่เพาะปลูกพริก 93.63 ไร่ อำเภอ 2 มีพื้นที่เพาะปลูกพริก 462 ไร่ และอำเภอหนองม่วงไข่ มีพื้นที่เพาะปลูกพริก 537 ไร่ ซึ่งเป็นแหล่งพื้นที่ที่มีการปลูกพริกแหล่งใหญ่ของจังหวัดแพร่ โดยพันธุ์พริกที่เกษตรกรนิยมปลูกได้แก่พันธุ์หยกสยาม และเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 67 ถึงมีนาคมปี 68 ปัจจุบันมีผลผลิตออกสู่ตลาดแล้วประมาณ 1,225 ตัน คิดเป็นร้อยละ 30 ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ประมาณ 4 ตัน สำหรับสถานการณ์ด้านการตลาดพริก ราคาที่เกษตรกรขายได้อยู่ระหว่าง 18-21 บาทต่อกิโลกรัมตามคุณภาพ โดยในห้วงวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมา สำนักงานเกษตรจังหวัดแพร่ได้จัดงานแถลงข่าวประชาสัมพันธ์พริกเมืองแพร่ เป็นการยกระดับการผลิตภาคการเกษตร เพื่อเพิ่มมูลค่าพริกของจังหวัดแพร่ รวมทั้งสร้างความเข้มแข็งด้านการผลิตและการตลาดของสินค้าพริกจังหวัดแพร่ โดยได้จัดขึ้นที่แปลงพริกนางสาวทอง สุทธกัน สมาชิกแปลงใหญ่ตำบลหนองม่วงไข่ อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ ซึ่งกลุ่มแปลงใหญ่นี้ได้มีการผลิตพริกคุณภาพ มีการนำงานวิจัยและเทคโนโลยีการใช้ระบบน้ำเพื่อการผลิตและการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตพริกคุณภาพอย่างถูกต้อง ประกอบกับกลุ่มเกษตรกรได้รับการสนับสนุนองค์ความรู้ด้านการผลิตอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP โดยภายในงานมีการแถลงข่าวประชาสัมพันธ์พริกเมืองแพร่ มีการเจรจาธุรกิจดำเนินการซื้อขายพริกจังหวัดแพร่ มีการเชื่อมโยงการตลาด โดยมีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ระหว่างผู้ประกอบการรับซื้อพริกจำนวน 4 บริษัท กับกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่พริกจำนวน 5 แปลง ซึ่งราคาอยู่ระหว่าง 20-28 บาทต่อกิโลกรัมตามคุณภาพ โดยเดือนที่ต้องการผลผลิตตั้งแต่ตุลาคมปี 67 ถึงพฤษภาคมปี 68 ประมาณความต้องการผลผลิตพริกรวม 3,019 ตัน คิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า 66 ล้านบาทค่ะ โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดแพร่ได้ให้ความสำคัญในการส่งเสริมให้เกษตรกรมีศักยภาพในการผลิตพริกคุณภาพ มีการรวมกลุ่มเป็นเกษตรแปลงใหญ่ และสามารถนำองค์ความรู้และเทคโนโลยีไปปรับใช้ เพื่อเพิ่มรายได้การผลิตพริก ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ สำหรับเกษตรกรรายเดี่ยวหรือรายย่อย ได้แนะนำให้เกษตรกรร่วมกลุ่ม วางแผนการผลิตเพื่อลดต้นทุนการผลิต และสามารถต่อรองกับผู้ประกอบการในการจำหน่ายผลผลิตได้ เมื่อกลุ่มมีความเข้มแข็ง ให้เกษตรกรเข้าสู่ระบบแปลงใหญ่ เพื่อเพิ่มศักยภาพการบริหารจัดการของชุมชนแบบครบวงจร และการเชื่อมโยงระหว่างเกษตรกร ผู้ประกอบการ สหกรณ์การเกษตร เพื่อให้เกษตรกรจำหน่ายผลผลิตได้ในราคาที่เป็นธรรมค่ะ ทางด้านนางสิริพร หงอ้าย ประธานบิดคลับแพร่ เจ้าของบริษัทไกรทองอินเตอร์ฟู้ดจำกัดเผยว่า สำหรับเกษตรกรที่ประสบปัญหาราคาพริก โดยเฉพาะพริกเขียว อาจจะเป็นเพราะพริกออกเยอะ ส่วนการบริโภคในพื้นที่เกษตรกรนำไปขายตลาด พร้อมกันจำนวนมากขายไม่ทันทำให้ราคาตกต่ำ และมีบางที่ที่ทำให้ราคาตกต่ำ ซึ่งกลุ่มของเราจะให้เป็นพริกแดง มีการประกันราคาเข้าโรงงานทำเป็นพริกซอส แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือการรวมกลุ่มของเกษตรกร ถ้าใครที่พร้อมมารวมกัน 5 คน 10 คนมารวมกลุ่มแล้วทำเกษตรพันธสัญญา ก็จะช่วยเรื่องราคาตกต่ำ รับประกันราคาทำให้มีความยั่งยืนของเกษตรกรค่ะ หลังจากนั้นเกษตรกรในกลุ่มจะได้รับการอบรมการฝึกการตรวจแปลงทุกอย่าง เมื่อมีรายได้เข้ากลุ่ม เราขายถึง 1 ล้านบาท จะได้เงินพิเศษ 15% และจะได้สารเคมีฟรี ให้ปุ๋ย ให้ยา เพื่อลดต้นทุนเกษตรกร เหมือนกับสิ่งที่เราให้เขาไปก็จะคืนให้กับชุมชน มาช่วยชุมชนต่อไป และต่อไปก็คือพริกปลอดภัย เป็นเกษตรพันธสัญญาที่ต้องมีการตรวจแปลง จับพิกัดใช้สารเคมี การใช้พันธุ์พริกที่เหมือนกัน เพราะว่าแต่ละคนถ้าใช้พันธุ์ที่ต่างกัน รสชาติสีกลิ่นที่ต่างกันทำให้ซอสพริกรสชาติไม่นิ่ง และทุกคนก็จะมีรหัสของตัวเอง ใส่รหัสตัวเองทุกถุงเพื่อไปตรวจสอบ 1 คันจะมีรหัสทุก 6 ตัว มีโค้ดของตัวเอง และใครที่ได้เป็นสมาชิกของเราแล้ว เป็นเกษตรกรของกลุ่ม ก็คือใครคุณภาพไม่ดี ก็จะมีการตรวจสอบย้อนกลับที่เกษตรกรทุกคนต้องฝึก สุดท้ายก็คืออยากจะให้ทุกคนรวมกลุ่มกันไปด้วยกันไปได้ไกล แล้วเราพร้อมยินดีรับเกษตรกรทุกท่านค่ะ
ที่ตลาดไทยราชบุรีสี่มุมอย่างเงี้ยพริกทุกที่เข้าเขาก็ขายไม่ทันทำให้ราคาตกต่ำแล้วมีบางอย่างที่ทำให้ราคาตกต่ำคือคุณภาพของพริกบางทีพริกมันเก็บหลายรอบเนี่ยพริกปกติเราจะให้ลูกค้าเก็บ2รอบ เม็ดใหญ่ๆก็จะได้ราคาดีแต่ถ้าเป็นเบอร์เล็กเนี่ย เขาก็จะไม่ซื้อนะคะ กลุ่มของเราเนี่ยก็จะให้เป็นพริกแดงค่ะซึ่งมีการประกันราคาเข้าโรงงานนะคะเป็นพริกซอสพริกซอสนี่คือเราจะมีการประกันราคา เม็ดเล็กเม็ดน้อยขอให้ไม่เป็นแผลก็เด็ดก้านมาส่งทำซอสแล้วก็ปริมาณการใช้ที่เยอะปีที่แล้วเราก็รับโควต้ามาแต่ไม่สามารถ ส่งได้ตามโควต้า เพราะว่า ของเสียหายเยอะเจอสภาวะอากาศเจอโรคต่างๆแล้วก็ สิ่งที่สำคัญก็คือการรวมกลุ่มของเกษตรกรก็คือถ้าใครที่พร้อมมารวมกลุ่มกับเราแล้วก็ตอนนี้เราก็มีอำเภอสูงเม่นอำเภอรองนะคะที่ตั้งกลุ่มขึ้นมาเล็กๆน้อยๆก็ได้ สัก5คน10คน มารวมกลุ่มแล้วก็ทำเกษตรพันธสัญญากับเราก็จะช่วยเรื่องราคาตกต่ำและประกันราคาทำให้มีความยั่งยืนของเกษตรกร เราก็จะใช้สารเคมีเราใช้เม็ดพันธุ์ที่โรงงานต้องการ ก็จะเป็นอาชีพที่ยั่งยืนไปสู่ลูกหลานนะคะกลุ่มของเรานะคะในอดีตนี้เราเป็นคนที่รวบรวมพริกนะคะ แล้วเกิดความไม่ยั่งยืนวันนี้พริกราคาตกต่ำวันนี้หยุดเก็บนะไปเล่ขายตามตลาดตามโรงงานที่เราไม่ได้มีพันธสัญญาเนี่ยบางทีคนก็ไปขายเยอะมันมีหลายจังหวัดใช่ไหมคะทำให้ล้น เราก็เลยกลับคิดยังไงที่จะเข้าสู่ระบบก็คือการรับโควต้าโรงงานและมีการรับโควต้าเราต้องมีเกษตรในมือเกษตรกรในมือมีลูกไร่ในมือแล้วก็ใช้สารเคมีอะไรที่จะต้องรายงานให้เขาเพราะว่ามันต้องเป็นเกษตรปลอดภัยก็คือ การรวมกลุ่มมีประโยชน์เกษตรกรเพราะว่ามันทำให้ไปได้ไกล มีความยั่งยืนแล้วก็เหมือนกับไปด้วยกันไปได้ไกลเราก็ต้องพึ่งเกษตรกร เราก็จะเป็นแกนนำที่จะรวบรวม แล้วก็ให้เกษตรกรทุกคนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ย ทำให้ยังไงให้มีความยั่งยืนทำพริกให้คุณภาพ ถ้าพริกคุณภาพดีก็สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง ชุมชน แล้วก็จังหวัดแพร่ กลุ่มของเราก็มีการส่งพริกทั้งตลาด และก็เป็นวิสาหกิจชุมชนหนองหลวงม่วงไข่ที่ทำ พริกแฟร์เทรด ตะไคร้ขมิ้นข่าเหลืองนะคะ ที่ ทำตามมาตรฐานสากล คือทำให้ต่างประเทศมีความปลอดภัย แล้วก็ส่งยังต่างประเทศนะคะพริกแห้งก็คือเกษตรกรในกลุ่มจะได้รับการอบรมการฝึกการตรวจแปลงทุกอย่างทุกอย่างทำเป็นกลุ่ม มีรายได้เข้ากลุ่ม มีเงินพรีเมียมที่เขาส่งมา สมมติว่าเราขาย1 ล้านเนี่ยเราจะได้ 15% เขาเรียกว่าเงินพรีเมียมที่มาช่วยเกษตรกร เราก็จะให้สารเคมีฟรีค่ะ ให้ปุ๋ยให้ยาก็คือเกษตรกรลดต้นทุนเพื่อลดต้นทุนเกษตรกร ก็คือเหมือนกับ สิ่งที่เราให้ไปเนี่ยคือให้กับชุมชนกลับไปขาย แล้วก็เงินพรีเมียมมาช่วยชุมชนต่อไปที่เขาต้องการอย่างนั้นนะคะ แล้วต่อไปก็คือพริกปลอดภัย พริกปลอดภัยเราส่งให้โรงงานนะคะ เป็นการเกษตรพันธสัญญา ที่ต้องมีการตรวจแปลงจับพิกัดใช้สารเคมี เหมือนกันใช้พันธุ์พริกที่เหมือนกัน เพราะว่าแต่ละคนถ้าใช้พันธุ์พริกที่ต่างกันเนี่ยรสชาติสีกลิ่นที่ต่างกันทำให้เขาทำผลิตพริกซอส รสชาติก็จะไม่นิ่งอะค่ะ แล้วก็ทุกคนจะมีรหัสของตัวเอง ใส่รหัสตัวเองทุกถุง เพื่อไปตรวจสอบ1คันเนี่ยจะมีรหัส ทุกมีโค้ดของตัวเอง ว่าได้เป็นสมาชิกของเราแล้วเป็นเกษตรกรของกลุ่มเราแล้ว ก็คือใครคุณภาพไม่ดีเขาจะมีการตรวจสอบค่ะ ก็คือการตรวจสอบย้อนกลับที่เกษตรกรทุกคนต้องฝึกนะคะ สุดท้ายก็คืออยากให้ทุกคนรวมกลุ่มการไปด้วยกันไปได้ไกลค่ะ เราก็พร้อมยินดีรับเกษตรกรกลุ่มใหม่นะคะ
ยืนถือ MOU ร่วมกันขอเรียนเชิญทั้งสี่ท่านยืนถ่ายรูปค่ะ เรียบร้อยจังหวัดแพร่และผู้แทนจากพาณิชย์จังหวัดแพร่เป็นพยานค่ะ เรียบร้อยนะคะใครทำเชื่อมโยงในเรื่องของพริกเขียวนะคะ เขียวและพริกแดงนะคะ เมื่อสักครู่คู่แรกนั้นเราเป็นพริกแดงพริกแห้งตะไคร้ข่าและ ท่านนายอำเภอ เดี๋ยวสักครู่เดียวนะคะ